โอ้เอาไปให้วัวนู่นนู่นนู่นไปนู่นวัวอยู่นู่นมั้งไปดูสิ โอ้โอ้ มอมอ อยู่ที่ไหน เออมากินน้ำก่อนเร็ว ยาสาไม่อยู่เลย ยาสาก็ไม่อยู่ ไปหิ้วกลับบ้านคืนเลย โอ้ยอยากหัวจังเลย โอ้ยเก่งจังเลยโอ้หิ้วน้ำก็ได้โอ้โห นี่1 ขวบ 4 เดือนนะครับโอ้โหเก่งมากมาย ลุงก็แตงก็แตนโอ้โห มอมอไม่อยู่ มอ มอไปไหนไม่รู้ ไม่รู้เออ ไม่รู้เลยมอมอเนี่ยมอมอไม่รู้อยู่ไหนอะ โอ้นั่งรู้เหนื่อย เหนื่อยแล้วนั่งก่อน ไปโตโอ้โห ไปโตละ